ริมคลองพระโขนงแห่งนี้มีตำนานกล่าวขานตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 4 จวบจนปัจจุบัน ตำนานนั้นก็ยังอยู่คู่วัดมหาบุศย์ นั่นก็คือแม่นาคพระโขนง ซึ่งมีศาลย่านาคอยู่ที่นี่ ปัจจุบันวัดและศาลย่านาคได้พัฒนาไปมากเลยนะครับ ไปชมกันนะครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ที่วัดมหาบุศย์นะครับ เราจะเข้าไปภายในวัดนะครับ ซึ่งที่เรียกกันติดปากว่าวัดย่านาคนั่นเอง พัฒนาขึ้นเยอะมากนะครับ จากที่ผมมาเมื่อ 10 ปีก่อนนะครับ ตอนนี้เปลี่ยนรูปโฉมใหม่เลยนะครับ มีวัตถุก่อสร้างเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ให้ผู้คนมากราบไหว้บูชากันนะครับ ถือว่าเป็นวัดที่เจริญมากเลยนะ ตรงนี้ก็มีจุดเนี่ย มีวัตถุมงคลรูปปั้นเยอะแยะมากมายเลยครับ ป้ายข้างหน้านะครับ บอกว่าทางไปศาลย่านาคนะครับ โอ้ มีฮักด้วยครับ ยักษ์เขียวนะครับ แหม ตรงนี้ก็เป็นพระอุโบสถใช่ปะ แล้วก็มีป้ายนะครับ ป้ายย่านาค อ๋อมีจุดตัดผมด้วย แวะไปดูนะครับ นี่ จุดนี้ตัดผมนะฮะ ฝึกอาชีพบางกะปินะครับ ตัดผมฟรีทุกสไตล์เลยนะ อ๋อมีจุดตัดผมฟรีด้วย ใครอยากตัดผมฟรีก็มากันได้นะ แล้วแต่ศรัทธานะ มีบริจาคด้วย เยี่ยม ดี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  ฝึกอาชีพนะครับ ตัดผม ตัดผมฟรีทุกสไตล์นะฮะ หล่อจ้าบเลย มาไหว้พระไหว้ย่านาคก็แล้วตัดผมหล่อๆกลับเลย คนก็คงงง เอ๊ะ ออกไปทรงหนึ่งกลับมาอีกทรงหนึ่ง เอ๊ะ เป็นไปได้ไงเนาะ ไป เข้าข้างในนะครับ มีร้านเยอะแยะเลย ใครหิวๆก็หาอะไรกินก่อนกันได้เลยนะ ถึงแล้วครับ นี่ถึงแล้วครับ ย่านาคนะครับ ขอให้ถอดรองเท้านะฮะ เข้าไปนะครับ อ้าว แต่คนก็ใส่อยู่นะครับ ไป นี่เลย ศาลย่านาคนะครับ เริ่มแรกเข้ามาถึงเราก็มีจุดเช็คอินก่อนนะครับ ถ่ายรูปนะครับ นี่ ฉากเดียวกับในหนังเลยนะ อุ้มลูกนะฮะ เยอะเลยครับ นี่ จะไหว้เนี่ยมีของไหว้ของบูชาเยอะเลย ทั่ววัดมีหมดเลยนะ นี่ กำลงกำไล นี่ และนี่คือจุดไหว้นายย่านาคนะครับเข้าข้างในครับ แม่นาคพระโขนงนะฮะ นะครับ มีรูปด้วยนะครับมีรูปข้างหน้าด้วย นะครับ รูปย่านาคนะครับ เขาบอกว่าแก้บนอะไรบ้างเอ่ยมาเนี่ยแก้บนทหารก็บนบานเรื่องทหารนี้ศักดิ์สิทธิ์เลยนะ ใครไม่อยากเป็นทหารก็มาบนบานนะฮะ ไปเข้าไปดูข้างในกัน ต้องถอดรองเท้านะครับ เพื่อเคารพสถานที่นะครับข้างในก็มีต้นตะเคียนนะฮะเนี่ย ครับ จุดเสี่ยงเซียมซีนะฮะนี่จุดแค่บนนะครับครบเลย มีผู้คนมากราบไหว้เยอะเลยนะ เนี่ยนะตรงไหน เยอะเลยนะครับ นี่มีจุดตะเกียงเทียนด้วยนะครับ ไป ไหว้ ด้านล่างจ้ะเขาบอกไหว้ด้านล่างนะ ด้านบนนะ ขึ้นมาแล้ว สำหรับคนที่จะให้อาหารปลานะครับก็มีจุดให้อาหารปลานะครับริมคลองพระโขนงนี่แหละครับ มากันได้เลย แต่เขาบอกว่าอย่าให้อาหารนกพิราบนะครับเพราะนกพิราบมันจะมาเยอะเลยทีนี้ก็เป็นแหล่งเชื้อโรคนั่นแหละครับเวลากระพือปีกนะครับ แต่นกพิราบก็มาเยอะจริงๆมันมีปลาเยอะแยะมากมายแล้ว ริมคลองนะฮะ ถือว่า วัด เจริญขึ้นเยอะเลยนะครับ ผมเคยมาเมื่อ เกือบ10 ปีก่อนนะครับยังไม่มีอย่างนี้นะครับ ตอนนี้พัฒนา สองข้างคูคลองก็นนฝั่งนู้นก็มีเรือมีอะไรด้วยนะครับ มีปลามากมายเลยครับเนี่ยอยู่ในน้ำเนี่ย เยอะเลยฮะ ปลาสวายปลาอะไรครับ เต็มเลยครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลานเลยนะ มีจุดขายอาหารปลาอะไรพวกนี้ครับ แล้วก็มี ปล่อยปลานะฮะแต่ถ้าปล่อยไปจะรอดหรือเปล่าเพราะปลาตัวใหญ่จะกินหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูจุดอื่นกันบ้างนะฮะ นี่มีจุดตรงนี้ เรือตะเคียนนะฮะ ขอพรได้นะ มีเสี่ยงเซียมซีหรืออะไรด้วยครับเนี่ย นี่แบบยุคใหม่แล้วครับ เป็นตู้หยอดแล้วครับ อันนี้เป็น เหมือนฉากในหนังนะครับ เนี่ยครับ เรือนด้านหน้าครับ มีจุดถ่ายรูปด้วย อันนู้นคือใคร พระอาจารย์ป่วนช้างผู้ปั้นเสมือนย่านาคนะครับ มีรูปเหมือนด้วยนะครับ เดี๋ยวแวะเข้าไปดูหน่อย โอ้เหมือนจริงๆครับ ใครปั้นนะไม่เหมือนเลยอะ โอ้ เหมือนเลยครับ จุดนี้ก็ไปตรงลานจอดรถนะฮะ ก็จะมีของขายเยอะเลยนะครับ ซื้อขอพรย่านะฮะ มีชุดเยอะแยะมากมายเลยครับ และสิ่งสำคัญที่สุดที่คนพลาดไม่ได้นะฮะ ที่มาที่นี่ก็คือมาดูดวงนะฮะ นี่ จุดดูดวงเยอะแยะมากมายเลย ชอบหมอท่านไหนก็ดูได้เลยนะครับ จะแม่นหรือไม่แม่นก็แล้วแต่ความเชื่อนะฮะ อันนี้ดูดวงได้หมดลายมือป้ายยิปซี มีหมดทุกอย่างนะฮะ มีที่จอดรถให้นะครับ แต่คนมากันเยอะเลยนะครับ ที่จอดรถเต็มนะครับ ต้องหานะครับ ต้องหา อาจจะมีว่างๆสักที่หนึ่งนะครับ ผมก็หากว่าจะเจอนะครับ เกือบต่อใจแล้ว ลองเข้าวนๆดูนะครับ ที่จอดรถ วัด นะครับ